ທັກທາຍສະບາຍດີທຸກຄົນ ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງບ່າວບອນ. ມື້ນີ້ກຳລັງຊິເດີນທາງຂຶ້ນປ່າທຸກຄົນເດ້ ແຕ່ໄປບໍ່ຮອດ <laughs> ຢາງລົດຮົ່ວສອງເທື່ອແຫຼະ ປ່ຽນໃສ່ໃໝ່ນະ. ນີ້ເດ້ນີ້ ຕອນນີ້ໃຫ້ທີມງານຜູ້ໜຶ່ງກຳລັງໄປປ່ຽນອີກລອບທີສອງ ໃສ່ຮົ່ວລະ ຢຽບເຫຼັກຕະປູນະ ເຫຼັກຕະປູກະຖິ້ມລະ ສຽບລົງໃນດິນແຖວນີ້ແຫຼະ. ມື້ນີ້ກະເດີນທາງຂຶ້ນປ່າສາມຄົນທຸກຄົນເດ້ ມີພານແນດແດ່ນີ້. ສະບາຍດີ
ດີ
FC ວ່າດົນແລ້ວໄດ໋ ບໍ່ໄດ້ຮ່ວມງານກັບພານແນດ.
ໄປລອບກ່ອນກະແຊັດຫາກັບ 8 ໂມງແລງຜູ້ຈັ່ງອ່ານ. ໂອ້ ມັນຊິໄດ້ໄປບໍ່?
ໂອ້ ຫາກ່ອນນີ້ກະຖືວ່າຄາວຽກນີ້ ເຊັກອຸປະກອນຫາຢູ່ຫາກິນນີ້ແຫຼະ ມາເປີດເບິ່ງມື້ແລງ ເປີດເນັດພັດພຸ້ນລະ ຂຶ້ນປ່າເດີ 8 ໂມງ <laughs> 8 ໂມງແລງຈັ່ງເປີດເນັດ. ເອົາ ດຽວໄປຕິດຕາມນຳກັນທຸກຄົນ. ຂຶ້ນປ່າລອບນີ້ບໍ່ມີບໍ່ໄກ່ ບໍ່ໄກ່ເພິ່ນເມືອບ້ານເດ້ ເມືອ
ເມືອຖ່າຍນ້ຳຖ້ວມ
ເພິ່ນເມືອຖ່າຍນ້ຳຖ້ວມຢູ່ບ້ານເພິ່ນ. ມື້ນີ້ສາມຄົນກັບທີມງານຜູ້ໜຶ່ງຫາໄປຈອດທີ່ລົດ ທີມງານໃໝ່
ມາກໍເຈີເລີຍ
<laughs> ຢາງລົດຮົ່ວສອງເທື່ອ ຊ້ອນກັນໄດ໋ ຄັນນີ້ນະ ຊ້ອນກັນສອງຄົນ. ແຕ່ວ່າດຽວໄປແວ່ເອົາໝາອີກຢູ່ນຳທາງ ເອົາໝາໄປນຳທຸກຄົນເລີຍ. ຈັກຊິຮອດຈັກໂມງແລ້ວມື້ນີ້ນະ. ຊື້ນ້ຳມັນກໍຍັງບໍ່ໃສ່ອີກ. <laughs> ໂອ້
65 ໃດ. ເອົາ ມອດກໍມອດໃຊ້ລົດນີ້ນະ.
ເຈົ້າໄປນະໄດ້ 65
65 ໝົດແຫຼະ.
ນີ້
65 ແຫຼະ ເພາະວ່າເຮົາ
ຢູ່ໃສ 65 ນະ.
ເອົ້າ ຮ້ານຕະລຸມ 65.
ຄັນໃສ່ເອງ 50 ເນາະ. ເຈົ້າບໍ່ໃສ່ເອງ?
ໃສ່ບໍ່ເປັນ ເວົ້າຢູ່ ເວົ້າຢູ່ໃສ່ບໍ່ເປັນ ບໍ່ເປັນເນາະ.
ເຮົາໄປນະໄດ້ 50 ເພິ່ນໄປໄດ້ 65. ເອົາ ໃສ່ຢາງກ່ອນທຸກຄົນເດ້.
ໃຊ່ແຫຼະ ວ່າໃຫ້ໄປ ໃຫ້ໄປ ເຮົາບໍ່ເປັນ ບໍ່ເປັນ ແລ້ວຂັບເຮົາໄປຢູ່ເນາະ.
ປ່ຽນກັນໄປ ເຈົ້າໝານ ເອົາເບິ່ງໃຫ້ໄດ້.
ມີລວດອີກ.
ຮັບປະກັນບໍ່ບັດນີ້?
ບໍ່ຢ້ານບັດນີ້ນະ
ບໍ່ຢ້ານ.
ບໍ່ຮົ່ວເລີຍເນາະ.
ໂອ້ຍ ບໍ່ລອບຄອບເອງນະ. ນັ້ນແຫຼະ ເສຍເງິນຫຼາຍເທື່ອແຫຼະນີ້.
ໂອ້ ໄປລອບສອງ 65 ໂລດ.
ອ້າວ ແນວ
ແຖມລວດອີກເສັ້ນໜຶ່ງ ເຂົ້ານີ້ໃຫ້ໄດ້. ເຂົ້າອອກໃຫ້ແລ້ວ.
ເອົາໄດ້ ລວດນະ.
ໂຕຍຳທາງຂ້າງນີ້ລວດນີ້ ເບິ່ງນີ້
ຈັກແຫຼະ
ນີ້ນະ. ໂອ້ ຫ້ອຍນ້ອຍໆນີ້ເນາະ ພຸ້ນນະ.
ມີລວດອີກ. ຮັລໂຫຼ ໄດ້
ສອງເສັ້ນ.
ฮะ ดังอะไรนะ คือดินแห้ง
อันเอาโตห้องอันเดย เลยเนื้อมันแก้วมัน โกกันเด้
เรียบร้อยแล้วทุกคน
แก้วปลายัน
ไปเดินทางต่อบัดนี้
มันนี้มัน
หวังว่า
สงสัยน็อตมันหลุดหรือสิช่างมันดังแต่เฮากดลงเนี่ย
จะบ่มีปัญหาหยังอีก ไป ลุยลุยลุย
บ่ดัง
เดี๋ยวอ่ะทุกคน ตอนนี้เฮาก็มาแวะเอามาอยู่บ้านกระซกนะ เนี่ยทีมงานเฮาก็ไปเอิ้นมันมาแล้วก็เอาข้าวล่อมันมานะ ตอนนี้มันกำลังมา
น้ำห่อนไป
อันนี้บ่
มาน้ำห่อนลวก
เออไป
ไปน้ำห่อนไป
เดี๋ยวไปเอาทางนาอีกช่องโต เอามาไปนำกะ ซ่าในจังหน่อยทุกคนเลย เอิ้นไปนำ <laughs>
มาทึกมามาฮอดเลย
อย่ามันลบเนาะ นะ มาสามโตมันพัดยางเฮาพัดขี่รถมันก็ยักซ่านี่จ้ะ
เฮ้อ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  เฮ้อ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  เฮ้อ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 
เนี่ยมาละ สามโต
ไปบ่เฮ้ย
ได้อยู่ได้อยู่ โอ้มันมื่นมันมื่น
ก่อนเอาไปไว้ข้างนั้นก่อน
นี่แหละ ทาง
เฮ้ย
ต้องหาใหม่มาใส่เลย เหมือนเดิมเหมือนเดิม เดี๋ยวเอาครัวไปใส่ทุกคนเลย โอ้ โหหนักเติบใหม่อันเดียวนี่ก็ได้ โอ้โห เอา บืนบืน มันนี่คือที่ฮอดคำทุกคนเลยเพื่อฮอดจุดหมายเฮามันนี่นะ <laughs> โอ้หนักเติบ
เอาลากเลย
ลงมา
เออซอยกัน
เอาลากก่อน
โอ้เนี่ยป้ากระทามเนี่ยบิดเนี่ยป้านี่เอามายี่มา
จะเข้าอะไร
บ้า
จะดีไปยากอีก
นั่นรถเนาะ นี่ นี่ไรเนาะ
อืม
ได้แล้ว ซิกมานี่ด้วย
ได้ดูไหม เออ
โอเค อ้าวเรียบร้อย
เอาเลย มือเติบ
ขี่มาเลย
เออ
ว้า ลอยเถอะบ่
คันไม้นี่มีพริกก่อนได้ลงแล้วเนี่ย ได้
ตั้งไหมตั้งไหมตั้งชื่อๆแม่
ดึก
ลงสลด
ถอยขึ้นถอยขึ้น
นะ
เออมันตั้งมาซื้อกินดีนะ ยางมันมือกินดินมันตีนมันนี่นะ
ไป
เด้อ
อืม
เฮ้ยลงดีกว่า
<laughs>
รถยังใหม่นะ ไปเลยเด้อ
มามามาเพิ่นมา อ้าว โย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 
ว่าสิอยู่เอานะ
นิ้วเอาหมอนะ
รถเราแห่งบักนัก
อยู่เอาเนาะเจ้าคือไปอยู่ข้างนั้น
เอ๊ะมัน
เฮ็ดตกเลย ตกแล้ว โอ้ยยังบ่ฮอดใช้ซ้ำมันนี่
ลงมาเลยลงมาเลย
เอาขึ้นวะ
ขึ้นบ่เอาขึ้นขึ้น
ขึ้นกูเก้า
เออขึ้นเลย
อือฮึ
ไม้มันพลิก ที่ตมเลย
บอส มันบ่อยากถึกนะ
ได้บ่เฮ้ย
เออได้แล้วได้แล้ว
มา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 
สมบัติหลายได้นี่
เต็มเลย
อันนี้ตกลงนี่จบเลยได้มาแรงนี่ โอ้วิทวิท เกือบพอรอดเดี๋ยวไปเบิ่งยูเซ่อีกว่ามันสิลายน้อยส่ำใด น้ำเซ่มื้อนี้ โอ้วิทแบบปลอดภัย ใช้ลูกน้องเฮาข้ามหมดแล้วบ่
เออ
เออมันไปก่อนแล้วบ่
ฮะฮะฮะ
มันไปก่อนแล้วมันข้ามหมดแล้วไป ตอนนี้ก็เลาะมาเดินทางมาใกล้จะฮอดเซ่แล้วได้ทุกคนเลยแต่ว่ามันมืดแล้วเริ่มค่ำเริ่มมืดแล้ว
มาห้ามไปเบิดละ
กระเป๋านี่ก็แก้วะ
เอ๊ะแล้วกับยามันปี
บ่หามได้อยู่ดอกข้อยคิดว่า
ไปนี่ละ
ไป
อยู่ไหนหามบ่
เนาะ
ไปไปไป หามได้ได้บ่
ก็ได้
ได้แต่ไม่มีผู้ช่วยสู้แล้ว
ปีเหว
ฮะ
จริง
คนเล็กคนเล็กนะบอก
จากข้างหน้าพี่สองคนนะ
ฮะ
ยกจักร หลังเลยค่ะ
ยามแล้ว
บ่ผู้นึงผู้นึงเอาหลัง
ยกทางหน้า แล้วจำหามมาเลยแล้ว
หามเลย
หามเลยบอกไปไป ยกขึ้นเต็มแห้งไขมัน แห้งไขมันเลยนะ เต็มแห้งไขมันไป ตอนนี้
เอาตามลูกเมย์ตามลูกเมย์นักดิ เพิ่นมาสูงถึงนี่นักดิ
ปีไปจับตีรถพอ
คือมันนักเลย
จับอ้ามมันเด้อ
เช็ดไม่ได้เลยบอล
เฮ้ย
เฮ้ย
ยกขึ้นอีก
ยกขึ้นทางนั้นนั่น ยกขึ้นผ้ายังพูด
<laughs>
ก็สูงโอ้ยโหเห็นน้ำ
บ่ได้อยู่ได้อยู่
โอ้ คนแห้งเว้ย
ปอเราจะเจ็บมัดมือนี่
โอ้น้ำเข้าได้เฮ้ย
โอ้ยยามันอ่ะนะเป็นยัง
เหยียบพื้นเหยียบพื้นเดียว
มันนี่ก็มาฮอดจุดหมาย เราจะมาหาพื้นก่อนระดับแรก เพราะว่ามาฮอดแล้วก็หิวเข่าวเลยหิวตะเว้นนี่แหละ <coughs> ว้าต้นยุงหลายเขาเข้าคอยุงก็
เว้ยน่ากินกินยุง
บ่ เจ้าอะไร นี่แหละทุกคน มากะเอา โอ้ย ยังน้อยแห้งเหียครับ อาหารแรงมานี่
แรง
มากันยังบ่ได้ยัง เป็นชิ้นเป็นอันจนคำเลย
มา ขำ
โอ้ยเสียดายเก็บพี่น้อง นี่แหละต้มน้ำก็ต้มใส่ขวดน้ำ <laughs> จักสิ
ทีมงานว่ามีอันต้มมีเครื่องครัวอยู่นี่ว่าไปหาอันบ่เห็น
หาบ่เห็น ผู้เชื่องบ่ได้มา แต่ผู้หานะบ่ฮู้ว่าเชื่องอยู่ไส
มันเป็นเส้นมี
เอา แต่ก็ยังมีตัวสำรองอีกน้อยนึงใช่อะไร นี่เด้นี่ ในคลิปก่อนหน้านี้แหละเอาไปคั่วมา ซีนฟ้านทุกคน นี่ แจ่วพร้อมนอนเพียมานี่ กินเท่าที่มีพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ ต้มมีได้นี่ต้มใส่ กระตุกแล้วก็มีก็แกะใส่กระตุก <laughs> แล้วก็นี่แหละซีนฟ้านน้ำมันแต่เฮือน แจ่วนี่ก็อยากบูดเลยแหละ แต่ก็กินไปก่อนทุกคน มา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 กินข้าวนำกันอาหารแรงมานี่ เห็นแต่ด้านแจ้งวะ
จะด้านแจ้งบ่ มาด้านมืดนำเนาะ
เนาะไม่ถูกอะมัน บ่สมบูรณ์ บ่คือคน สมบูรณ์คน <laughs> ในพานสมบูรณ์แต่บ่สมบูรณ์
ไปหาหมอยังบ่เห็น
บ่เห็นเฮ้ยย่อม ผู้นึงไว้ผู้นึงหานี่ หมู่ก็ไว้ทันข้างในว่ะ หมู่ก็ไว้ทันข้างในไปอยู่จาก โทยเทก็มีหมดอยู่หัน
ให้ลูกน้องวะ จะนอนบ่ได้กินหัวหน้ากินหมด เอาเลย เอาเลยมันเอาสองเลย หันมันนะ
เยอะแห้ง เดี๋ยว เอามา
อีแดงอีดำเอ้ย ว่าแจวอยากพึ่งประชงบ่ได้
ทั้งที่ถ้วยโบกเอาไว้นะเฮ้ย
กินเท่าที่มีไปก่อน
แซ่บดี
แต่ว่ามื้ออื่นบ่เอาเด้อ
ข้าวปลา แซ่บ
เจ๊คอมมา จังโมงคอมมา
8-9 โมงแล้วเนาะ
แซ่บนี้เพราะว่า
ครับ ກິນເຂົ້າແລ້ວ ແລ້ວກໍລູກນ້ອງກໍກິນເຂົ້າໄດ໋ ກິນກັບອາຫານ ແຕ່ວ່າອາຫານນຳເພິ່ນກິນໝົດກ່ອນແລ້ວ.
ກິນກັບນ້ຳອາຫານ.
<laughs> ນີ້ ປັ້ນບັກໃຫຍ່ບັກໃຫຍ່ນະ. ກິນແລ້ວມັນໆເດີຊູເດີ. ກິນເຂົ້າແລ້ວ ແລ້ວກໍພາກັນໄປການທຸກຄົນເດີບັດນີ້. ໄປ ດຽວໄປເບິ່ງນຳກັນທຸກຄົນເດີ. ໄປການບັດນີ້ ໄປໝົດສາມຄົນເລີຍນະ ໝາອີກສາມໂຕໄປນຳກັນ. ໄປເບິ່ງນຳກັນທຸກຄົນເດີ. ຈັກນາຍພານໃຫຍ່ເພິ່ນຊິພາເລາະໄປທາງໃດແລ້ວມື້ນີ້ນະ. ເອົາ ທຸກຄົນ ໝາເຫົ່າ ໝາເຫົ່າ. ໝາເຫົ່າທຸກຄົນ. ເດີ ສະໝໍຢູ່ ບໍ່ເຈີຫຍັງ. ໂອ້ຍ ບຸມາຈະເມື່ອຍ.
ມາບໍ່ເຄີຍໄປ
ຄິດວ່າມັນເຫົ່າເຫັນ ຈັກມັນເຫົ່າຫຍັງບໍ່ເຫັນ.
ມາບໍ່ເຄີຍ
ຮຽບຮ້ອຍ ນົກນ້ອຍຕົວໜຶ່ງ.
ໃສ່ຖົງ ໃສ່ຖົງ.
ເຈັດ ນົກນ້ອຍກໍບໍ່ເວັ້ນນະມື້ນີ້. ຕອນນີ້ຍັງບໍ່ເຈີຫຍັງເລີຍທຸກຄົນ ເລາະການກໍຈົນເມື່ອຍແລ້ວນະ ຍັງບໍ່ເຫັນຫຍັງເລີຍນະ. ເລາະຕັ້ງແຕ່ 10 ໂມງເຄິ່ງທຸກຄົນ. ດຽວນີ້ຈັກໂມງ ຈັກໂມງລະ? 12 ໂມງແລ້ວໄດ໋ທຸກຄົນເອີຍ. ປາໂທ້ ຍັງບໍ່ເຈີຫຍັງເລີຍ.
ຂານີ້ ເທົ້ານີ້ ເຮົາ
ປາໂທ້ ທຸກຄົນ
ແລ້ວກະຄຳສຸກນະຂາຍຫັ້ນ
ເລາະຈົນເຫື່ອແຕກເຫື່ອແຕນ ຕັ້ງແຕ່ອັນ
ໃນຕະຫຼາດເຮົາ
ຕັ້ງແຕ່ 10 ໂມງ 10 ໂມງເຄິ່ງ ຫຼືວ່າ 4 ທຸ່ມ
ເອົາໃຊ້ມາປີ້ງກິນນະ
ຈົນທ່ຽງຄືນ.
ແມ່ນທັງເໜິງນັ້ນແຫຼະ ຫ້ອຍມັນທັບກັນ ບັດນີ້ໝູແລ່ນທັງໝົດ ໂຕໃດກໍແລ່ນ
ຈົນທ່ຽງເຄິ່ງນະ ມື້ນີ້ໄດ້ນົກຕົວດຽວນະທຸກຄົນ. ນີ້ເດ້ຜົນງານເຮົາມື້ນີ້.
ເຮົາມາແລ້ວກະເຮົາເວົ້າ ແລ້ວນຳໄປນຳໄປນະ ໂຕໄຊນັ້ນແຫຼະ ມັນແລ່ນທັບກັນຢູ່ ກຸກກຸກພຸ່ງ
ບໍ່ມານປານໃດ. ອີຫຍັງນີ້ ໂອ້ໂຫ ເຊົ້າ. ດຽວເຮົາຈະພັກຜ່ອນກ່ອນ ພົບພໍ້ກັນມື້ເຊົ້າອີກ ດຽວໄປລັດເຊົ້ານຳກັນທຸກຄົນເດ້. ພັກຜ່ອນກ່ອນ ນີ້ແຫຼະບ່ອນຢູ່ບ່ອນນອນເຮົາກະ ຍັງມື້ອື່ນພຸ້ນໄດ໋.
ມື້ພຸ້ນແຫຼະລະ.
ນີ້ແຫຼະບ່ອນຢູ່ບ່ອນນອນກະ ນອນນູນອນເປ
ມາປີ້ງກິນໄສ້ມັນນະ
ຫາກະພາກັນມາແຕ່ການ. ໂອ້ ເອົາ ພັກຜ່ອນກ່ອນທຸກຄົນ ພົບພໍ້ກັນຕອນເຊົ້າພຸ້ນແຫຼະ.
ທ່ານມາປີ້ງກິນໄສ້.